ได้ได้ airtime คนเดียวเป็นจุดนาทีปะ
ถูก
เอออ่ะพร้อมนะ
เดี๋ยวฉันใส่หน้าตุ๊กตาก่อน
กูเกลียด
ใส่หน้าตุ๊กตา
ยังไม่รู้ว่าโดนแกล้ง ยังไม่โดนแกล้งนะ เวลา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 พี่โซบีไลฟ์
ตายละ
TikTok นางงามโดนแกล้งหมดนะ
ต้องระวังไว้ใช่ไหมคนนี้โอเค
เอออ่ะพร้อมนะอ่ะมีนาจ๋าพูดถึงโชว์วันนี้หน่อย เป็นไงบ้างคะ
ก็โชว์วันนี้เนี่ยถือว่าพวกเราทุกคนทำออกมาได้แบบสมบูรณ์แบบเนาะหนูว่าคนดูที่ดูอยู่ทุกคนเนี่ยชอบ
อืม อืม
แล้วก็ต้องมองว่ามันสนุกหนูว่ามันสนุกขนาดหนูอะเดินเสร็จแล้วหนูไปรอดูเพื่อนข้างหลังอะหนูแบบสนุกมากพอหนูเดินเสร็จหนูก็ไปนั่งดูเพื่อน
อืม อืม เออหลายคนชมเราว่าโชว์เปิดรอบชุดว่ายน้ำของเราคือทำดีมากคือทำแบบ
ทุก
คือทุกคนแบบหยุดมองเราไม่ได้เลยอ่ะ
กดดันเหมือนกันนะตอนแรกอะเพราะว่าไม่ตอนแรกไม่รู้ว่าหนูจะต้องเต้นเปิดด้วยแต่ว่าครูเพิ่งมาแบบว่าเพิ่งมานัดแนะกันเพิ่งซ้อมตอนก่อนตอนช่วงบ่าย
เออ เออ อืม
แล้วก็แบบครูบอกเดี๋ยวเต้นเต้นเต้นนี้นะแล้วเราก็ไม่ได้มีเวลาได้ซ้อมเราก็พยายามจำจำจำแล้วก็แบบอ้าวอ้าวแล้วเต้นคนเดียวด้วยปกติถ้าเรากลัวเต้นผิดอะเราจะอยู่ข้างหลังแล้วเรามองเพื่อนตายแล้วอยู่หน้ากล้องเลยแต่ก็ผ่านไปได้แล้วก็ทำออกมาได้ดีทุกคนชอบหนูก็ดีใจค่ะ
เออ เออ แล้วเราจะดูเพื่อน เออ อืม อันนี้เรามีเวลาซ้อมนานปะอันนี้เราเป็นคนคิดเองด้วยไหมไอ้ท่าเปิดเนี่ย
ใช่ครูให้หนูคิดเองเลย
อ๋อ คือปล่อยเราฟรีเลย
เขาบอกห้าแปดทำไร
เออ
<laughs> แล้วครูเขาก็แนะนำแบบตรงนี้ให้ move มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วแต่เราว่าเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ทำไมเรามีทักษะเต้นแบบว่าเก่งมากแล้วยิ่งบนส้นสูงอ่ะ
เอาหนูเป็นนักกีฬาลีลาศมาก่อน
เออ ก็ไม่แปลกที่จะทำได้ขนาดนี้
<laughs> ใช่ก็ในเวลารวดเร็วครูเขาคงหาใครไม่ได้ก็ต้องเป็นเราแล้วแหละอืม
เออ หลายคนก็แอบกังวลเพราะว่าเห็นว่าเราเต้นบนส้นสูง ตอนแรกก็กลัวแบบเฮ้ยมีนาจะจะลื่นจะอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือถ้าทุกคนเห็นเนี่ยรอบชุดว่ายน้ำหนูจะใส่หน้าแบนเนาะหน้าแบน
อืม
มันแบบว่ามันพลิกอะไรขึ้นมาเราแบบว่าข้อเท้าเราแข็งแรงไงเราขึ้นได้แต่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันไปเลยอ่ะอืม
เอออันนี้เหมือนเป็นเทคนิคส่วนตัวของเราเลยไหม
ไม่นะคะจริงๆเพื่อนๆหลายคนเวลารอบชุดว่ายน้ำเขาก็จะใส่เป็นรองเท้าหน้าแบนกันใช
อื่ ม
คือ step ที่เรา on stage ทุกครั้งเนี่ยเราได้ซ้อมไหมหรือว่ามันอยู่ในหัวเราอยู่แล้วก็ ฟาดฟาดฟาดเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือก่อนขึ้นเวทีสักประมาณช่วงบ่ายๆเนี่ยหนูจะนั่งคิดแล้วว่าแบบทำอะไรดีวะทำอะไรดีวะ
จะเอาท่าไหนดี
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยหนูจะนั่งคิดของหนูอยู่คนเดียวว่าแบบทำอะไรดีอืมอืม
เออ แล้วอย่างแล้วอย่างนี้รอบ final ล่ะ คิดไว้ยัง
เอายังแม่คือคือทุกรอบอะหนูจะคิดแบบว่าก่อนขึ้นแบบว่าตอนตื่นมาตอนกลางวันอะไรเงี้ยจะเริ่มคิดแล้วเออตอนนี้ต้องแบบปล่อยให้วันนี้มันผ่านไปก่อนเป็นเรื่องของวันนี้ก่อนวันนี้เพิ่งจบเอง
เออ อืม เออ
เออให้เก้าแล้วกันให้เก้าแล้วกันเพราะว่าอะไรดีได้กว่านี้
เนี่ย เอองั้นแสดงว่าที่ final ต้องมีอะไรแล้วแหละเออ
<laughs> คาดหวังละเกิดความคาดหวังละกดดันละ
เออเกิดการความหวังความหวังแล้วเออ
ในทุกรอบเนาะมีนาก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่โชว์แสงมาก่เขาเรียกว่าแบบทำดีทุกรอบเลย
ใช
คือต้องบอกว่าเวลาหนู on stage อะเป็นช่วงเวลาที่หนูมีความสุขทุกครั้งหนูชอบเวลาที่หนูอยู่บนเวทีหนูได้แสดงความสามารถเนี่ยหนูชอบมาก
อืม อืม
อืม เพราะฉะนั้นหนูตั้งใจทำทุกครั้ง ถ้าทุก คือหนูไม่สนใจเลยเลยนะ ถ้าแบบว่าแฟนคลับบอกว่าดีชอบเงี้ย หนูถือ หนูไม่ฟังอะไรแล้ว หนูประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
ถ้าคนดูแล้วยิ้มแล้วแบบตบมืออะไรเงี้ยอืม
อืม อ่ะทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเรื่องตอนนี้หลายคนก็พยายามจะจับเราจิ้นกับอุ้มไม่หยุดเลย
เขาคงชอบอะเนาะแต่จริงๆอะเราแบบว่าตัวติดกันตลอดอยู่แล้ว
เออ
เพราะเราสนิทกันสุดเลยในกองอะค่ะ
อ่า
เหมือนคุยกันรู้เรื่อง เหมือนเจอเพื่อนที่แบบมองแล้วรู้เลย ไอ้นี่คิดอะไรรู้เลยอย่างเงี้ยอืม
เออ ไปไปถูกจริตกันยังไงอ่ะ
ไปถูกจริตกันที่เชียงใหม่
เออไปถูกจริตกันตอนไหนอะไรยังไง
คือ คือเจออุ้มครั้งแรกอะที่มิสแกรนด์ปทุม มิสแกรนด์ไปไปร่วมงาน
อืม
แล้วก็มีคุยกันนิดหน่อยอะไรเงี้ย หลังจากนั้นก็กลับมา แล้วก็มีโอกาสไลฟ์ด้วยกัน
อ่า
และเราอะมีแมวที่แบบเหมือนกันเป๊ะเลย มันเหมือนฝาแฝดกันนะ แล้วก็แบบหลังจากนั้นก็มีคุยกันบ้าง
เออ
พอ พอเข้ามาอยู่ในกองอะ
ไม่รู้คนเลย
คือเขาเหมือนแบบเวลาเราไปโรงเรียนอย่างเงี้ยพี่ เราจะเล็งหาแล้วใครดูเป็นเพื่อนเราได้แบบคุยกันรู้เรื่องอย่างนั้นมันเหมือนแบบนี่ไอ้นี่เป็นแบบเพื่อนเราได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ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 จริง
แล้วก็แบบสุดท้ายก็คือสนิทกันจริงๆค่ะ
เออ เออ แล้วสนิทกันขนาดนี้เราประทับใจอะไรในตัวอุ้มอ่ะ
เขาเป็นคนที่แบบจริงใจมาก เขาเป็นคนคล้ายๆหนู
อืม
ไม่ ไม่ประดิษฐ์ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เป็นคนพูดตรงๆ แล้วก็จริงใจอืม
อืม อันนี้คือความประทับใจส่วนตัวเลยที่ทำให้เราแบบว่าสนิทกับเขาได้ง่าย
คือหนูรู้สึกได้ว่าเขาจริงใจกับหนูจริงๆ อยู่ในกองอะไรเงี้ย ช่วยเหลือกันตลอด แล้วเขาก็แบบ
อืม
เออ มันช่วยเหลือกันจริงๆอะพี่ อย่างเช่นตอนเจอดราม่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าไม่มีก็แย่อยู่นะจริงๆ
เออเขาเขาเรียกว่า
เออ
อืม
แบบให้กำลังใจตลอดจับมือไปด้วยกัน
ใช่ใช่
กำลังจะถามเลยว่าตอนช่วงดราม่ามันมีการให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
โอ้โห ก็คือตอนของอุ้มใช่ไหม หนูก็แบบ คือหนูเป็นคนพูดไม่เก่ง
อืม
แต่หนูรู้เลยว่าหนูไม่ทิ้งแล้วหนูก็อยู่ข้างๆแน่นอนอะไรเงี้ย อืมแต่อาจจะไม่ใช่คนที่แบบมานั่งพูดอะไรหวานๆอะไรเงี้ย
เออ
อาจจะไม่ใช่สไตล์เราแต่เราแบบว่าอยู่ข้างเพื่อนแน่นอนค่ะ
เออ เออ
ตอนนี้ก็คือหลายคนบอกว่ามีนมีนเบฟมีนเบฟอ่ามันเป็น
มีนเบฟ มีนเบฟ
เออ
ด้อมมีด้อมยัง
มี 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 แต่ไม่รู้ตอนนี้กี่คนแล้วอ่ะแอบเข้าไปบางครั้งแล้วก็แอบออก
อ่า
แอบเข้าแล้วแอบออกเขา
เออ
เออ
สี่พันแล้ว
เออทำไมทำไมถึงเข้าไปแล้วแค่แอบเข้าแอบออกอ่ะ
อืม ก็ไม่รู้ นี่ไม่เคยมีด้อมคู่มาก่อนเลย ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราควรอยู่ในนั้นเลยไหม
เออ
หรือเขาทำยังไงกันเราไม่รู้ไง
เออ
เออ
เออแล้วตอนแรกที่แบบพอรู้ว่าเขาทำด้อมให้ตกใจไหม
ตกใจ แล้วก็หาตัวการอยู่ว่าใคร ใครเป็นแอดมิน
เออเออ เออ
ใครเป็นคนสร้าง
ใช่
น่ารักมาก
อย่างอย่างเมื่อวานเนาะตอนที่อยู่หน้าฮอลอะต้องบอกว่าแบบทั้งทั้งทั้งมีนาทั้งอุ้มเนี่ยด้อมแบบแฟนคลับมารอแบบเยอะมากแบบท่วมท้น
อืม อืม
เขาน่ารักมาก
มากๆเลยคือแบบ
น่ารักมากจริงๆหนูดีใจมากเลยที่แบบมีคน
support เราสองคนแบบเยอะมากๆจริง
คือคน เรามาประกวดอย่างเงี้ย เราก็ตั้งใจเนาะพี่ เวลาเรามีแฟนคลับ มีคนมารอเจอเรา มันเหมือนแบบมันหายเหนื่อยอ่ะ เออ มันก็แค่เนี้ยก็คือแบบพอใจแล้วอะ ดีใจมากค่ะอืม
ๆแล้วนะวันนี้ผลงานตัวเองที่ผ่านมาหายเหนื่อยแบบเราเราเรามองว่าเราคาดหวังถึงไหนแล้วตอนเนี้ยอ่ะถามตรงๆเลย
อืม
หนูพูดตรงๆเลยนะพี่ หนู
อ่าอ่านี่มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
หนูมาเอามา
อ่าตอบก่อนตอบก่อน
ผู้สร้างมีมีมเบฟอ่ะให้ให้มีนาตอบก่อนอ่ะ
อืมมาอยู่ฝั่งนี้สิอยู่ฝั่งนี้ อะไร
อ่ะเออ
ก็มึงหันหน้าฝั่งนี้ไม่ใช่เหรออยู่ฝั่งนี้ดิ
เอออยู่แล้วนี่ไง
อ่ะอ่ะอ่ะเออเออ
เออ เอออุ้มอุ้มเอ๊ะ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 ยังไง
เอะอ่ะอ่ะมีนาตอบก่อนอ่ะ
อะไร
คาดหวังคือพูดตรงๆแบบว่าไม่ไม่แอบแอเลยนะพี่หนูไม่ได้คิดเลยอ่ะอันนี้
พูดดี
เออ
พูดจริงๆไม่ได้คิดเลยเหมือนหนูคิดแค่ว่าเรามีหน้าที่ทำของเราให้มันดีที่สุดแล้วก็ตั้งใจคิดว่าเราจะทำอะไรในแต่ละวัน
อืม
ส่วนเราจะได้เท่าไหร่อันนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่กรรมการแล้วก็รอลุ้นไปด้วยกัน
อืม อืม
อืม
อ่ะ
อ่ะอูเมื่อกี้เพิ่งถามความรู้สึกมีนาไปว่าตอนนี้เรามีมีมเบบแล้วแล้วก็มีการสร้างด้อม
มีเออมีเบฟ
ๆค่ะ
เออใช
รู้สึกไงบ้าง
่
หนูก็รู้สึกว่ามันก็น่ารักดีค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับหนูมากๆ
เออ
มันมันเกิดขึ้นแบบผีผลักอะเอาดีๆ <laughs> มันเกิดขึ้นแบบผีผลักมากอะเรื่องเนี้ยค่ะ ก็เลยแต่รู้สึกว่ามันน่ารักนะ
เออ
แบบมันก็
อืม
ดีอะเพราะว่ามีคนก็รักทั้งหนูแล้วก็รักทั้งมีนาไปพร้อมๆกัน
อืม
เมื่อ
ค่ะ
อืม
กี้มีนาเขาแบบชมเราด้วยว่าแบบ
เขาชมแล้วเออพูดถึงความประทับใจของเราแล้ว
คือคือความประทับใจของเราแบบว่าเออเขา อุ้มมาอยู่ทุกสถานการณ์ของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะเขาก็อยู่เหมือนกัน
แล้วอุ้มอะคะ
เออแล้ว
เออ
ใช่
เราล่ะ
เขาก็อยู่ในทุกสถานการณ์ที่ทุกคนก็ทราบกันดีว่าเราเจอเรื่องอะไรกันมาบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่หนูได้จากเขาเลยคือเขาไม่เคยทิ้งทิ้งหนูไปไหนเลยเขาให้กำลังใจตลอด
เออ อืม
ก่อนหน้านี้หนูค่อนข้างที่จะเครียดว่าเอ้ยอุ้มกลับมาประกวดเนี่ยอุ้มเป็น introvert มาก่อนใช่ไหมคะอุ้มเลยรู้สึกว่าอุ้มจะมีเพื่อนที่คอยให้กำลังใจคอย
อืม
support ทางจิตใจไหมแต่ว่าเออวันนี้ก็แบบเหมือนเจอเขาก็
อืม
รู้สึกดีค่ะ
เออแล้วตอนนั้นเราให้กำลังใจมีนาไงบ้าง
ก็บอกให้สู้อะค่ะพี่มันมันคำพูดมันก็คล้ายๆกันเลยคือเราก็แค่ต้องบอกให้เพื่อนสู้เพราะว่าเราเราก็สู้เขาก็สู้มันปัญหาทุกๆอย่างมันไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเป็นปัญหาตลอดไปมันทุกๆปัญหามันสามารถแก้ไขได้
อืม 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 อืม
เหมือนแบบวันนี้เราก็แบบพิสูจน์ตัวเองกันมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เรารู้สึกว่า เราเราก็ดีขึ้นมากๆทั้งดราม่าอะไรที่เราเจอแต่เราก็สามารถฝ่าฟันอย่างที่ทุกคนก็เห็นผลงานของเราว่าเราพยายามที่จะแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงมันจริง
อืม อืมสำหรับรอบ prelim ของอุ้มเออ
ๆค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างสำหรับ
happy ค่ะแม่หวานไหม
หวานเจี๊ยบเลยรูปแขนขาเลยวันนี้น่ารักวันนี้ห
เออหวานเจี๊ยบเออ
<laughs>
วานมากจริง
ขอบคุณค่ะก็อยากจะปรับค่ะปรับตามที่บอสบอก
อืม
หนูก็พยายามปรับในทุกๆด้านเพื่อที่จะให้แบบจับใจบอสนะค่ะ <laughs> เห็นอิจฉามากเลยเต้นอ่ะมันแบบมันยั่วเนาะเออสอนเต้น
เออ อืมแล้ววันนี้ได้เห็นเห็นเพื่อนออก step ป่ะ โอ้ เออ
นิดนึงนิดนึง
บ้างดิ
เออกำลังจะถามเลยว่าสนิทกันขนาดนี้ได้มีแบบให้เพื่อนสอนเต้นป่ะ
สอนเต้นบ้างดิ
ไม่ได้สอนแต่มีแบบวันนี้ก่อนตอนซ้อมทำท่า signature ที่อุ้มทำวันนี้ทุกคนเห็นไหม
ไม่ได้สอน อืมให้ให้ดู เออ
เออ
แอบมาทำให้ดูทำอย่างนี้ได้ปะอย่างนี้ได้
แต่ ได้ไหมเพราะว่า
เอ
ปะอะไร
เขาแบบว่าเขาเต้นเก่งไงเราก็แบบให้ดูว่าแบบได้ไหมทำแบบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ เออ อ่ะอันไหนไหนโชว์ทีหนึ่งโชว์ทีหนึ่งอ่ะอยากเห็นมากเลยเอออยาก
อะไรของเขาเหรอ
ทำท่าไหนอ่ะให้อุ้มทำท่าหนูดีกว่า
อยากเอออยากให้อุ้มอุ้มเออให้อุ้มค่ะเอออ่ะไหนทำ
ให้อุ้มทำท่าหนูเดี๋ยวหนูทำท่าอุ้ม
เออ อ่ะทำอ่ะทีละคนเอาอุ้มก่อนเลยอ่ะ
อ่ะ ท่าพี่ดาคืออะไรนะ
อ่ะลืมละ
ใช่ปะ
เออเออ
ใช่
เออ
ใช่ปะ เออ
เออ เอออ่ะมีนาต่อไปมีนาอ่ะ
อะไรเงี้ย จำได้ไม่หมดนะแต่เอาคร่าวๆใช่ปะ
เออเออ เออเออใช่ใช่
เออ
ไปเรื่อยไปเปื่อยเนี่ย
อ่ะ
เออ
ถามอุ้มหน่อยอุ้มชอบมีนาตรงไหน
ค่ะ ฮะ
ประทับใจประทับใจ
เอาเอาประทับใจถาม
ประทับใจ
เออเออเออทำผิด
ผิดถามผิดโอเค
คือ
ทำผิด
คือหนูอ่ะ ก่อน ก่อนหน้าที่จะเข้ากองหนูเคยไลฟ์กับเขาครั้งสองครั้ง
เออ
อืม
แล้วหนูรู้สึกว่า เอ้ย ผู้หญิงคนเนี้ย แบบเหมือนเรารู้สึกว่าเขานิสัยเหมือนคล้ายๆกันอ่ะ มันจะมีความรู้สึกแบบว่า เฮ้ย คนคนนี้แบบนิสัยคล้ายๆกัน น่าจะแบบคุยกันรู้เรื่อง
อืม
ตอนแรกก็ และอีกอย่างตอนนั้นเลี้ยงแมว เลี้ยงใช่
Copy paste ปะเนี่ยเหมือนพูดซ้ำเมื่อกี้หนู
เออพูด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 
เอาเหรอ
แต่ไม่เป็นไรไม่ได้ยิน
พูดซ้ำเหมือนเมื่อกี้ได้จริงเออ
เออแล้ว
ไงแต่
เออ
เป็นแบบเป็นคนรักสัตว์เหมือนกัน เป็นคนแบบเป็นทาสแมวค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออ
เออ
น่าจะคุยกันรู้เรื่อง แล้วก็คุยกันรู้เรื่องจริง ตีกันบ้างหยุ่มกันบ้างสนุกดีค่ะ
อ่ะคือหลายๆคนบอกว่าแบบแบบนิสัยแบบมีความแบบว่าห้าวๆแบบ
เออ
อ๋อใช่ใช่
ชายๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
โคตรห้าว
เหมือนเด็กผู้ชายสองคนอ่ะพี่พูดจริง
เออใช่หนูเหมือนเด็กผู้ชายสองคนเล่าให้เขาฟัง
ๆเรื่องอะไร
แบบว่าคือไอไออุ้ยขอโทษนะไอไอไอกระแสคู่จิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องมันเกิดอะคือพวกหนูไม่ได้แบบให้ตั้งใจให้มันเกิดนะคะมันคือเหมือนแบบบางครั้ง
อืม
คือบางทีอ่ะสมมติว่าคลิปที่เขาตัดใน TikTok แล้วแบบมึงปวดขี้ว่ะ
ที่แบบกระซิบกันแบบ มือกูไปขี้ก่อนนะ เออแต่ว่าเขาแบบ
อย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ตัดพี่มีนาตอนนี้
เออเขาเอาไปใส่เพลงให้มันน่ารักแต่คือพล็อตเรื่องจริงแบบกูไปขี้ก่อนนะ
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
อ
ใช่มันเป็นแบบแนวนี้แต่ว่าอืมนั่นแหละค่ะ
แต่เราดีใจแต่ว่าพี่เอาจริงป่ะคลิปที่เขาทำพวกหนูอ่ะหนูนั่งดูกันแบบชอบดูมากเลยนะ
ดูกันตลอด น่า
อืม
คือดูแล้วมันน่ารักก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงชอบกันอะไร
รัก
เออ
เงี้ย
ใช่
อุ้มแล้วเนี่ยมีนาเขาบอกว่าตอนแรกที่เขาเจอเราเนี่ยเขาก็มองแล้วว่าเอ๊ะใครว่าจะเป็นเพื่อนเราได้ไอ้คนนี้แหละเออนี่น่าจะเป็นเพื่อนเราได้
อืม หนูก็มีความรู้สึกเพราะอีกอย่างหนึ่งตอนนั้นหนูมีน้องที่สนิทอะค่ะน้องไอซ์แล้วมีนามาถ่ายซีรีส์ใช่ไหม
เออ
อืม
Show Me Love แล้วน้องหนูอะมาเจอมีนาแล้วน้องก็บอกว่าพี่สาวคนเนี้ยเป็นเพื่อนพี่สาวได้
อืม เออ
ใช่
แล้วเป็นได้จริง
แล้วก็เป็นจริง
แต่มีนาดูเขินๆนะเวลาอยู่ใกล้อุ้มอ่ะ
ไม่เหินแม่อย่าชงสิ
ไม่เลยเอออย่าชม
เออ
เดี๋ยว
สิเอ
ทรงเข้ม
เออ
อ
อืม
สุดๆ
อ่าให้ทั้งคู่ฝากรอบ final หน่อยเร็ว
อืมค่ะก็อีกสองวันแล้วนะคะการประกวดจะจบลง
อืม
ชีวิตหลังจากนี้มันคือเรื่องจริงมันคือการได้รู้แล้วว่าใครจะอะไรยังไงต่อไปอีกสองวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้อุ้มด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้อุ้มด้วยแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้มีนาด้วยเราทุกคนเราสองคนเต็มที่กันมากๆกับการประกวดครั้งนี้แบบล้มลุกคลุกคลานแต่เราก็แบบฟื้นดึงตัวเองขึ้นมาใหม่อยากให้ทุกคนเห็นถึงความพยายามแล้วก็สปิริตของพวกเราค่ะสัญญาค่ะว่าจะทำให้เต็มที่
อืม อืม
เชียร์เราสองคนมีแต่คำว่ามันเนาะอืมเออมันแน่นอน
มันแน่นอนบอกเลย งัดออกมาหมดแน่วันสุดท้ายเชียร์ด้วย ผ่านอะไรกันมาแบบว่าอยู่ในกองมาเดือนนึงผ่านไปไวมากเลยเนาะพี่ตอนแรกคิดว่ามันคงนานอะแต่นี่จะถึงวันสุดท้ายแล้ว มาเชียร์ไปด้วยกัน แล้วก็ส่งพวกเราให้มาดูกันว่าบทสรุปจะเป็นยังไง
อืมอืมค่ะ
เออ โอเคขอบคุณค่
อ่าโอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะ insert หน่อย insert